โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงสุขภาพดีมีสุข ร่วมสร้างสุขภาพดีโดย เฟอร์เมนเต้คอมบูชา Sparkling Vinegar Tea
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวานะคะ วันนี้เรายังเกาะติดเกี่ยวกับสถานการณ์ท้องผูกของหลาย ๆ คนที่เป็นปัญหาใหญ่ของชีวิตมาก ๆ นะคะ ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้มีโอกาสคุยกับท่านอาจารย์หมอไปเกี่ยวกับว่าสาเหตุของการที่เราท้องผูกเนี่ยมาจากอะไรได้บ้าง ซึ่งหลาย ๆ คนเนี่ยหลีกเลี่ยงได้ยาก เช่นการต้องทานยาคุมความดันมันก็มีผลทำให้ท้องผูกได้ หรือว่าภาวะจำเป็นในเรื่องของการเดินทางไปทำงานที่เร่งรีบเนี่ยนะคะ ก็อาจจะทำให้มีปัญหาได้ แต่จริงๆแล้วมีบางสิ่งที่เราสามารถปรับได้ นั่นก็คือเรื่องของอาหาร วันนี้เราจะมาขอคำแนะนำนะคะ จากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงสานิตวิชาณสวกุลในฐานะหัวหน้าหน่วยโภชนศาสตร์คลินิกภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์วันนี้มาถึงโรงพยาบาลต้องเรียกอาจารย์นุ้ยนะคะ อาจารย์หมอนุ้ย หลายคนบอกว่าเนี่ยนะ ทานยาระบายก็แล้ว ทานอะไรก็แล้ว มันรู้สึกว่าแบบคุณภาพชีวิตมันแย่อะค่ะ เลยอยากจะขอความรู้ว่าอาหารอะไรช่วยป้องกันและแก้ปัญหาท้องผูกได้บ้างคะ
คือจริงๆแล้วมันมีหลายสาเหตุที่ทำให้เราท้องผูกใช่ไหมคะแต่ว่าอาหารเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้คุณภาพของอุจจาระเราเนี่ยดีขึ้นจริงๆหลักๆก็ต้องบอกว่าเป็นการทานไฟเบอร์ที่เหมาะสม
ค่ะ อืม ค่ะ
ต้องพูดว่าเหมาะสมเพราะว่าในอาหารนะคะมันจะมีไฟเบอร์อยู่แล้วแหละหลายๆชนิด
ค่ะ
ปกติอะค่ะมันจะมีไฟเบอร์สองอย่างก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นไฟเบอร์ละลายน้ำกับไม่ละลายน้ำมันต้องสองอันเนี้ยสมดุลกันค่ะพี่หญิง
อืม ค่ะ โอ้เหรอคะ
ใช่ก็คือว่าถ้าเป็นไฟเบอร์ที่ไม่ละลายน้ำหน้าที่ของเขาก็คือทำให้เกิดเราเรียกว่าเป็นก้อนมวลอุจจาระ
อ่าอ่าอ่าเป็นเนื้อเป็นเนื้อออกมาอ่ะ
ก็คือทำให้มันมีเนื้อ แต่เนื้อเนี่ยถ้าเยอะเกินแล้วน้ำไม่พออย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะทำให้ท้องเนี่ยมันผูกได้มันต้องมีอีกส่วนหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นไฟเบอร์ละลายน้ำไฟเบอร์ละลายน้ำมันจะเหมือนช่วยห่อหุ้มน้ำเอาไว้แล้วก็ทำให้ลำไส้เราเนี่ยมีเวลาในการดูดน้ำเข้ามาในลำไส้มากขึ้น
ค่ะ อ๋อ อื ม ค่ะ อ
เพราะฉะนั้นอุอึเราพอมันมีก้อนแล้วมันไม่แข็งมันนิ่ม
ื ม อ่า
อย่างเงี้ยค่ะก็จะสามารถที่จะถ่ายออกไปได้สะดวกขึ้น
โอ้ยากเริ่มยากแล้วว่าอันไหนละลายน้ำไม่ละลายน้ำ
ใช่ค่ะเพราะเพราะฉะนั้นตัวจริงๆในอาหารหนึ่งชนิดมันจะมีปนปนกันอยู่ค่ะ
อ่า
โดยทั่วไปถ้าเป็นกลุ่มผักผลไม้เนี่ยมักจะเป็นกลุ่มที่ละลายน้ำในขณะที่
ค่ะ อ๋อเอาผักผลไม้ที่ถือว่าละลายน้ำอ๋อ
ใช่แต่ว่ามันก็จะมีหมายถึงว่ามันจะ mix กันแต่มันอาจจะเด่นเป็นกลุ่มที่ละลายน้ำอย่างเช่นเรากินพวกแอปเปิลกินสตรอเบอรี่กินอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าในกลุ่มที่เป็นพวกธัญพืชต่างๆอย่างเช่นเรากินขนมปังโฮลวีตที่มี
อ่ะ ค่ะค่ะ อ่า
grain มีธัญพืชเหล่านี้มันก็จะเป็นกลุ่มที่ไม่ละลายน้ำอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะต้องเหมือนเราต้องกินให้หลากหลายกินให้สมดุล
ค่ะค่ะ อ๋ออันนี้ถือว่าไม่ละลายน้ำ
แล้วมันจะโอเค
อืม
ถ้าเรากินกลุ่มที่ละลายน้ำเยอะเกินไป อันนี้หลายๆคนจะเจอปัญหายกตัวอย่างเช่นเราเคยเจอบอกว่ากินผักเยอะแล้วท้องอืดแก๊สเยอะ
เออ ใช่ บางคนกินแต่สลัดผักก็จะเป็นปัญหา
ใช่แล้วมันก็จะอืดท้อง เพราะว่าพวกนี้เป็นทำให้ลำไส้ขยับช้า
อ๋อ
แล้วจริงๆพวกนี้เป็นอาหารให้กับแบคทีเรียดีในลำไส้ของเรา
อ๋อ
พอมันหมักมันก็จะเกิดแก๊สขึ้นมา
ค่ะ
เพราะนั้นถ้ากินกลุ่มนี้เยอะเกินไปก็อาจจะไม่สบายท้อง
ท้องอืดอืม
ท้องอืดเป็นแก๊ส เราก็บอกว่าเออไม่เห็นดีเลยกินผักแล้วไม่ถ่ายเป็นเพราะว่าเรากินไม่สมดุล
อา อ๋อ
อย่างนี้เป็นต้น ในขณะเดียวกันถ้ากินกลุ่มที่ไม่ละลายน้ำอย่างเดียวแล้วกินน้ำไม่พออีก มันก็จะทำให้อุจจาระเราแข็งเกินไป
ค่ะ เออ
อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือวิธีการง่ายๆ เดี๋ยวคน <laughs> คุณผู้ชมจะสับสน ก็คือถ้าเป็นกลุ่มแป้งอะค่ะ ก็ให้เน้นกินกลุ่มที่เป็นแป้งเชิงซ้อน
ค่ะ
อย่างเช่นกินข้าวกล้อง กินไรซ์เบอร์รี่ กินธัญพืชต่างๆ คุณก็จะได้ไฟเบอร์ชนิดนึง แล้วก็เติมผักผลไม้เข้าไป
ค่ะ อ
เพราะว่าในืผักผลไม้เนี่ยมันก็จะเป็นไฟเบอร์อีกชนิดหนึ่ง
ม อ๋อ
พอเรากินสองอย่างปนกันในหนึ่งจานอาหาร มันก็จะได้ไฟเบอร์ที่สมดุล และที่สำคัญก็คือกินน้ำประมาณ
อ๋อ
หกถึงแปด แก้ว ก็คือมันก็จะช่วยทำให้ลักษณะของอุจจาระเนี่ยไม่นิ่มไม่แข็งเกินไป
ค่ะ อ๋อ
พอมันมาที่สมดุล พอมันมาถึงลำไส้ใหญ่ มันก็จะกระตุ้นให้เกิด
ค่ะ
เขาเรียกว่า reflex แล้วก็เราอยากจะอึ
อึออกมากระตุ้นให้ปวดท้องอึ
แล้วมันก็จะเบ่งใช่
ว่างั้นเถอะ
พอเบ่งออกมามันนิ่มพอดี มันก็ออกมาได้ลื่นปื๊ด
อ๋อ
เพราะนั้นบางคนแบบกินแต่ผักผักผัก แต่ว่าทำไมไม่ถ่าย เพราะว่ามันอาจจะได้ไฟเบอร์ชนิดเดียว
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นในหนึ่งจานอาหารน่ะ
ค่ะ
มันก็เลยต้องสมดุล ก็เลยจะเข้าไปสู่หมวดที่เราเรียกว่าเป็นอาหารสุขภาพ
ค่ะ
ก็คือมีผักผลไม้
ค่ะ
แล้วก็มีตัวคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน มีโปรตีนที่ดีก็ครบถ้วน
เชิงซ้อนอืม อ๋อ ทั้งไฟเบอร์แบบละลายน้ำได้แล้วก็ไม่ละลายน้ำ
ใช่ค่ะ ไม่ละลายน้ำซึ่งถ้าสสสเขาก็จะบอกว่าให้เรากินผักผลไม้วันละ สี่ร้อย กรัม ด้วยเหตุผลว่า
ค่ะ
สี่ร้อย กรัมเนี่ยเราก็จะได้ไฟเบอร์โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กรัมต่อวัน ซึ่งอันนี้เป็นไฟเบอร์ที่
อืม
แนะนำในแง่ของการช่วยเรื่องของการขับถ่าย ช่วยเรื่องของการลดการดูดซึมคอเลสเตอรอล ช่วยเรื่องสุขภาพค่ะ
ค่ะ แล้วที่เขาพูดมาตอนนี้พูดถึงกันถึงเรื่อง Probiotics Prebiotics พวกนี้ล่ะคะ อยู่ในกลุ่มไหนคะ
ก็อยู่ในกลุ่มไฟเบอร์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่าเป็นพรีไบโอติกส์คือจะเป็นพวกละลายน้ำแล้วแบคทีเรียเนี่ยสามารถที่จะย่อยมันได้ที่บอกว่าเกิดแก๊ส
เป็นอาหาร อ๋อ อื
แต่ว่า
ม
ถ้าไม่เยอะเกินไปอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ได้รู้สึกว่าเราอึดอัดไม่สบายท้อง แต่พวกนี้ก็จะไปช่วยเพิ่มความหลากหลายกับความสมดุลของแบคทีเรียในลำไส้ของเรา
ค่ะ
ซึ่งตัวแบคทีเรียมันก็จะเป็นตัวที่ช่วยย่อยกากใยที่มันเหลือมา
ค่ะ
ก็เลยทำให้คุณภาพอุจจาระเราเนี่ยดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็คือ
แปลว่าตัวผัก
ทำให้
ผักผลไม้เป็นอาหาร
เป็นอาหาร
เป็น Prebiotics
เป็นพรีบางชนิดเป็นพรีไบโอติก มันอาจจะไม่ใช่ทุกชนิดนะคะเป็นบางชนิด
อ๋อเหรอคะ
ยกตัวอย่างเช่น มันอาจจะอยู่ในหัวหอม อยู่ในพวกเอ่อเส้นใยของกล้วยหอมอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีส่วนประกอบหรือว่าอย่างเช่นเรากินอย่างเช่นแก่นตะวันอย่างเงี้ยพี่หญิงเคยได้ยินใช่ไหมคะ
อ่าอ่าค่ะค่ะ
พวกนี้จะเป็นพรีไบโอติกแต่ว่าไม่ใช่ทุกชนิดในผักผลไม้ที่จะเป็นอาหารให้กับแบคทีเรียในลำไส้ของเราค่ะ
เอาแล้วโปรไบโอติกล่ะคะ
โปรไบโอติกคือแบคทีเรียเลย ก็คือต้องเป็นแบคทีเรียดีในลำไส้ของเราเนี่ยเราให้ชื่อมันว่าเป็นโปรไบโอติกส์ก็คือมันก็จะไปย่อยพรีไบโอติกส์แล้วก็ทำให้ได้พวกกรดดีๆ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็คือจะไปพูดกันถึงเรื่องผลของสุขภาพในแง่อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลดเรื่องของไขมันเกาะตับลดคอเลสเตอรอลช่วยควบคุมระดับน้ำตาลอันนี้ก็จะเป็นผลพลอยได้คุณภาพชีวิตก็จะดีไม่ใช่ว่าแบบเราดูที่อึอย่างเดียวก็แปลว่าเขาต้องกินดี
เออ อืม อืม ค่ะ อ่าอ่าใช่ใช่อันนี้คือปลายทางอ่าแล้วโพสไบโอติกล่ะคะอาจารย์
อยู่ดีอึดีก็เลยบอกว่าจะดีอย่างเงี้ย โพสไบโอติกก็คือกรดที่มันย่อยออกมาแล้วย่อยออกมาได้กรดที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพดูดซึมเข้าไปในร่างกายของเราก็คืออันนี้เราเรียกว่าโพสไบโอติกไม่ว่าจะเป็นพวกกรดแลคติกกรด
ค่ะ
acetic acid ที่เกิดจากการย่อยของแบคทีเรีย
อื
อันนี้ก็จะมีผลดีต่อสุขภาพเราก็เรียกว่าโพสไบโอติก
ม ถ้าเป็นโปรไบโอติกอาหารจะเป็นกลุ่มไหนบ้างคะ
ก็จะเป็นพวกอาหารหมักอย่างเช่นโยเกิร์ตคัมบูชาอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นพวกเทมเป้กิมจิอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นพวกที่มีโปรไบโอติกส์อยู่
อืม อ่าค่ะ อ่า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 ค่ะ แล้วถ้าเป็นโพสล่ะคะ
ถ้าเป็นโพสก็คือส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากการหมักไปแล้วถ้าในปัจจุบันก็จะเป็นกลุ่มพวกเครื่องดื่มอย่างเช่นคัมบูชาอย่างเงี้ยมันก็จะ
อ๋อ
ได้ตัวกรดออกมาแล้วก็จะเป็นโพสไบโอติก
เอ่อจากโปรมาก่อนแล้วก็มากลายเป็นโพสไบโอติกโอ้มันมีความซับซ้อนกันอยู่ไม่น้อยนะคะสำหรับเรื่องของปัญหาท้องผูกเนี่ยแต่ว่าจริงๆคำแนะนำของอาจารย์หมอนุ้ยเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลยสำหรับการเลือกรับประทานอาหารที่ดูแลลำไส้ของเราให้ขับถ่ายได้เป็นปกติมากที่สุดวันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงสานิตวิชาณสวกุลนะคะหัวหน้าหน่วยโภชนศาสตร์คลินิกภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ขอบคุณมากค่ะคุณหมอนุ้ยค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวพักครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้าเรามาติดตามไลฟ์สไตล์สนุกสนุกอารมณ์ดีทำให้สุขภาพดีกันนะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ใช่
แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา